เอาเลยครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะ โจเกมซี channel นะครับผมจะมารีวิว <laughs> โอ้คือมัน bug นะมันก็ผมจะมารีวิว Minecraft เวอร์ชัน 0.14.0 นะครับ Alpha Beta build 1นะครับ อันนี้มัน bug นะครับแบบอะไรอะมีที่เลื่อนอยู่ข้างบน นะ ก็จะมีตรงแปลกไปก็คือตรงไอ้เนี่ย และคือเวอร์ชันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างล่างเนี่ย การตั้งค่านะก็จะมีสิ่งอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะก็คือ อันนี้นะก็คือการเล็กนี่ <laughs> อันนี้จะเป็นปานกลาง อันนี้ก็จะเป็นโคตรโคตรเบิ่ม ใหญ่แบบโคตรพ่อเลย นั่นก็จะไม่มีอะไร นะครับอ่ะ อันนี้ผมปรับเป็นตรงกลาง นะครับอ่ะ skin ก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีแพ็กอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับมาดู ไอ้ นี่ครับนี่ครับ มาดูของเพิ่มเข้ามา นี่ครับคุณจะสามารถดูตรงนี้ได้เนี่ย แล้วคุณสามารถใส่ชุดเกราะได้ด้วยนะครับดู ผมจะใส่เกราะ diamond นี่ ใส่ไป นี่ครับก็ใส่ได้นะครับอ่ะ ต่อไปครับ map ครับ ตอนแรกไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกนะครับ เดี๋ยวผมจะแบบ นี่ครับเดี๋ยว ตอนแรกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับให้คุณขุดปุ๊บ นี่ครับคุณก็จะได้มาเนี่ยนี่ เป็นแผนที่นะซึ่งไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ ยังดูไม่ออกนะครับอ่ะ นะ โอเคครับมาดูสิ่งต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพวกรถรางนะครับ นี่ครับนะ นี่ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่อันนี้ เป็นต้นอาชีพ นี่ครับนะ นี้ จะเป็นรถที่มีหีบนะครับ อันนี้จะเป็นรถ TNT อาเชียเยี่ยแหนม วางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เออช่างมัน เนี่ยครับ แล้วมันก็จะเดี๋ยว นี่รถอันนี้รถ hopper เนี่ย นี่ แล้วก็ไอหีบเนี่ยมันจะมีคำว่า Open เนี่ยก็เอาของใส่ shader ได้นะครับ นี่ TNT เนี่ย คือไม่รู้นะถ้าเป็นภาค Survival Hopper ก็เปิดได้นะครับ โอเค ต่อไปเนี่ยสิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ก็จะเป็น อันนี้ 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 อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเอา อันนี้ไม่ได้โอเค อันแรกก็คือ Redstone Repeater นะครับเนี่ย อันนี้นี่คุณก็สามารถที่จะ ปรับมันได้เนี่ยนะครับ ต่อไปครับเป็น Redstone Computer นะ คอมพิวเตอร์หรืออะไรไม่รู้ นี่ครับเปิดได้นะเปิดไฟได้ มันคืออะไรวะ มันก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อไปครับเป็น อะไรไม่รู้นะซึ่ง มันสามารถ ยิง ลูกดอกได้นะครับเนี่ยผมจะเอาลูกดอกกับเวลมา เวลโอเค เอาเวลใส่ อ๋อลืมไปนะหลอดที่มันจะเพิ่มขึ้นมามันจะเป็นสีเขียว นี่ ต่อไปครับ เดี๋ยวยังไม่เสร็จนะมันจะมีลูกเล่นมากกว่านั้น นี่ครับนี่ วางเปิดนี่ นี่ครับนี่มันจะยิงเวลไป ดูครับ นี่ครับ นะ ไปเอาลูกธนูใส่เนี่ย เอาสักประมาณนี้ ก็ยิงได้เนี่ย อ้าว ก็มันจะมีความแหลกมหาศาลนะครับ ซึ่งแหลกมากกันเลยทีเดียว เนี่ยเพื่อดูไว้เผื่อมันตัดนะเนี่ย เป็นอย่างนี้นะ นะครับ เดี๋ยวหมูมาจากไหน เอาของหาช่างมัน อันนี้ก็เป็นของที่เพิ่มเข้ามาอย่างแรกนะ คือผมได้ข่าวมาว่าก็จะเป็นข่าวสารนะ ว่ามันใส่หัวฟักทองก็ได้ นะพัมกิน นี่โอ้ ไอเท่ว่ะ เท่ใช้ได้ ใส่หมวกพัมกินก็ได้นะครับ อันนี้เป็นข่าวสารที่ได้มานะครับ ต่อไป นี้อ้อลืมไปนะครับมี ไอ้นี่ด้วยนะครับ เดี๋ยว ไม่รู้นะเป็นแม่มดนะครับ เนี่ยพอเราตีเขา เนี่ยเขาก็จะกินยา ดูตรงปากเขานะครับมันจมูกมันจะอ้าขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีไฟนะ <laughs> ต่อไปนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเอาไอ้บล็อกมาก่อนจะบล็อก เอาบล็อกอันนี้มา เดี๋ยวไม่ใช่ ต่อขึ้นนะ นี่ครับ เดี๋ยว นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคุณสามารถเอา นิ้วใส่นี่ครับ จะเป็นโอ้โห <laughs> ทำไมมันคอเร็วจัง นี่ คุณสามารถที่จะเอาอะไรมาโชว์ก็ได้ ถ้าอยากให้เท่ เอาดาบมาโชว์ครับก็แค่คลิกเข้าไป ถ้าจะเอาออกก็คลิก แม่งหมุนได้ด้วยนะห้าม โอ้โหแม่ง โอ้ คือผมไม่รู้นะว่าจะเอาออกยังไงนะ ก็ถึงกับขั้นทุบกันเลยทีเดียว ก็สามารถวางได้ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นบล็อกเป็นอะไร นะครับ นะ ก็ นี่ครับ เอาดาบก็ได้ นี่ ไม่ที่ นี่แบบนี้นะครับ ไม่เอาปุ่มพวกปุ่มพวกหมวกอะไรวางก็ได้ นะครับนี่ <laughs> นี่ครับมันเท่ นี่ครับ ก็สามารถเอาพวกบล็อกแบบนี้ได้ นี่ บังคับการบังคับนี้ได้ นี่แบบนี้ก็ได้จะเห็นว่ามันนูนๆออกมานะครับ ต่อไปนะก็จะเป็นถังน้ำ มันชื่อว่าอะไรวะ เดี๋ยวเอาน้ำมา นี่ครับ มันชื่อว่าอะไรไม่รู้เนี่ยเอาน้ำใส่นี่ครับ ก็จะราวๆนี้ไม่สามารถลงได้นะ โอเค เดี๋ยวขอปรับมันคือมันหมุนคอเร็วขึ้นไงนี่ ผมปรับไปสักโอเค เนี่ยก็ แม่งก็หมุนคอช้า นี่ครับเนี่ย คุณสามารถเอา ถังน้ำอันนี้เนี่ยมาตักน้ำตรงนี้ได้ แล้วก็วางน้ำได้นะครับ บล็อกต่อไปเนี่ยไหน มีหรือเปล่าในนี้ นี่ครับต่อไปนะครับเป็น ไม่ใช่ไม่ได้อยู่นี่เอ้ยไม่ใช่บล็อกนี้ อยู่ในว่า นี่ไงครับ slime block เนี่ย นี่เป็น slime block โอ้โห ซึ่งมันนุ่มมากนะครับ ในชีวิตจริงนี่มันอะไรวะดินโดนะ เนี่ยนี่ครับเด้งขึ้นได้ด้วยนะแบบเอาไปทำแท่นกระโดดนี่ <laughs> เท่มากนะ มีแค่นี้ใช่หรือไม่ นะ นี่คุณก็นี่ มาแปลเป็นสลาม เนี่ยเป็นทำไอ้นี่ก็ได้ มันดีชิบหาย เดี๋ยวขอใส่หมวกไอ้นี่พัมกินก่อน ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ100 sub แล้วนะยังไม่ได้ ทำอะไรเพื่อท่านผู้ชมเลย นะคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วบ๊ายบายพูดกี่รอบแล้วบ๊ายบาย